ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Santaya Technology Channel คลิปนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการตั้งค่าโทรศัพท์ Redmi Note สิบเอ็ด Pro ห้า จี ในการโทรออกและรับสายของ Line นะครับ ปัญหาที่พบก็คือว่ากรณีที่มีผู้โทรเข้ามาหาเราทาง Line หรือเราโทรออกทาง Line พบว่าปัญหาหลุดบ่อยนะครับ แอดก็เจอมากับตัวนะครับ คลิปนี้แอดจะได้นำเสนอวิธีการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับ วิธีการก็คือให้เราเข้าโปรแกรมแอป Line ก่อนนะครับ ตอนนี้เข้าสู่ Line แล้ว ไปที่มุมขวาบนนะครับ เป็นรูปฟันเฟือง เลือกลงไป แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ไปที่โทร รูปโทรศัพท์นะครับ โทร เลือกโทร ตัวนี้ด้านบนสุดนะครับ อนุญาตให้โทรเข้าก็ถูกเลือกเปิดอยู่ ให้เราเลื่อนลงมา จะพบว่าย่อขนาดจอโทรวิดีโอคอลก็เปิดอยู่นะครับ ตัวนี้ให้เปิดตามแอดได้เลยนะครับ ก็ไปที่ด้านล่างนะครับ การตั้งค่าชั้นสูงสำหรับการโทร ไปที่ในส่วนของโทรนะครับ เปิดใช้งานการโทรแบบ Full เอช ดี ให้เปิดนะครับ ตรงนี้เปิดนะครับ โหมดการโทร ตัวนี้ให้เลือกลงไปแล้วเลือกเป็นแบบโหมดปกตินะครับ ใช้ OpenSL ตัวนี้ให้ปิดนะครับ ให้ปิด คุณภาพการคอลแบบตัวต่อตัวภาพมาตรฐาน ตัวนี้เป็นภาพมาตรฐาน ปิดใช้งานฟังก์ชันอื่นสำหรับวิดีโอคอล ตัวนี้ปิดอยู่นะครับ ตัวนี้ปิดอยู่ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือให้เลือกโหมดโทรเปิดใช้งานการโทรแบบ Full ตัวนี้ให้เปิดไว้นะครับ โหมดการโทรก็คือเป็นโหมดปกติ OpenSL นะครับ ให้ปิด คุณภาพวิดีโอคอลแบบตัวต่อตัวภาพให้เลือกเป็นแบบภาพมาตรฐาน แล้วก็ฟังก์ชันปิดใช้งานฟังก์ชันอื่นสำหรับวิดีโอคอลตัวนี้ให้ปิดอยู่นะครับ ตั้งค่าตามแอดมินได้เลย เวลาโทรเข้าหรือโทรออกนะครับ รับสายผู้อื่นที่โทรผ่านไลน์เข้ามา พบว่าเมื่อตั้งค่าดังกล่าวแล้วจะไม่หลุดอีกเลยนะครับ กด back ออกไป กด back ออกไป ก็เข้าสู่การตั้งค่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่channel ของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ